สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกับ channel ครัวน้องสตังค์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเมนูน้ำผลไม้ปั่นนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นน้ำแคนตาลูปปั่นนะคะ นี่ค่ะ น้ำผลไม้ปั่นนะคะ เนี่ยค่ะ ขายดีมากๆเลยค่ะ เอ่อ เพราะว่าเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ เนี่ย มีผลไม้อะไรเพื่อนๆก็จับมาใส่แก้วเลยนะคะ จะเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปั่นปีโป้ก็ใส่อย่างนี้นะคะ นมเราไม่จำเป็นต้องใช้นมสดเสมอไปนะคะ ใช้เป็นนมกล่องแบบนี้นะคะ ที่ร้านใช้ Dutch Mill Selected นะคะ หรือใช้เป็นวัวแดงก็ได้ค่ะ นะคะ ก็สูตรยังไงเพื่อนๆก็ปรับแต่งสูตรเอาให้เข้ากับปริมาณนะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะปั่นแคนตาลูปนมสดนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเทแคนตาลูปลงไปนะคะ แคนตาลูปอันนี้ซื้อมาจาก ภาคเหนือนะคะ มันก็จะหวานมากเลยนะคะ แคนตาลูปลงไปแล้วก็ตามด้วยนม นมคาร์เนชั่นนะคะ เอ่อ ตามด้วยนมพาสเจอร์ไรซ์นะคะ ของเมจินะคะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะนมข้นหวานนะคะ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับใส่นมนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ แคนตาลูปหวานอยู่แล้ว แล้วก็จะใส่น้ำเชื่อมแค่นิดหน่อยนะคะ ไม่ใส่เยอะ ใส่น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมไป สามสิบมิลลิลิตร นะคะน้ำเปล่าลงไป สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆตักน้ำแข็งพูนๆแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่แก้วกันเลยนะคะ แก้วที่เราใส่น้ำแข็งเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ ขายยี่สิบห้าสามสิบได้เลยนะคะ สำหรับที่ร้านขายสามสิบบาทค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของนมสดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แคนตาลูปสด แล้วก็ใส่นมสดนะคะ แคนตาลูปสดปั่นนะคะ แคนตาลูปปั่นนมสดนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีสูตร หรือเพื่อนๆแบบ ก็ลองไปปรับแต่งสูตรกันดูนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่อาจจะชอบหวานน้อยกว่านี้ หรือว่าจะชอบหวานมากกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ครัวน้องสตังค์มาทำเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าทำขายได้จริงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ